สบายดีเพนองชาแฟ้งสิบคนสบายดีบัตสบอตสปอตเพนองมันนี้กับผ้ารอกห่วยแล้วห้องสิ่เก่าจอเอยเมื่อก่อนไปหาเขียดดันบัตได้ท่าให้เบิรงเนองตองขอโทษขาแพ้นานไลย์วันนี้ก็เลยมีโอกาสไปถ่ายเบิรงพี่นองลมแห้งแห้งเพนองเอ้ยมันนี้ลมแห้งอันนี้เจ้าเก้าไปเห็นมีลมมันนี้าไปกับเจ๊ซ้องเจ้มันนี้นันเจะคนงามสบายดีเนาะ เขาบอกให้พิเทกอัรก็ได้หากรบให้เกียรได้พี่น้องเอ้ยกระเจบุดีบุตาบ่าแรจะสือเอพี่น้องเอ้ยคนงามเลยกระเจอันเจคนซืไว้อีกอันก็ได้หาผู้บายเพิรนเน่โอ้โเพิ่นยังไ้ผู้บาวพี่น้องเอ้ยใครต้องการก็ติดต่อหาเสมอได้เด้อ ลงถวยลงห้องอันตัดพื้นไปนั่นระวังมันนมท้าหัวเด้ออันนั้นนะเด้อปัดลงหดพี่ระเบอ้อตัดพี่น้องเอ้ยอันนี้นะบบอลตัดพื้นมนันอันเลยอันนั้นเนาะบอลฮักก็ให้เขียดพี่น้องบอลน,นี้จะมีได้เขีย่ยหน่อยได้แต่ว่าฮัลงมาก่อนเขาเนาะอันนี้ก็ได้น้องมะน้ำอันนี้ก็ได้ลูกซ่าพี่น้องเอ้ยลูกซ่าก็ลูกซาย เออลูกสาวกระลานไร้อันนี้ลูกสาวฮะสิโลงบอลฮาได้เขียดลายลายไหมนั่นอนะันได้เขียด okay, ได้เขียด <okay. S 2> ตัดเซ็ตพาดเม่งกระเบือ้องคลายอันนี้มันมันเสื่องมาดูมันผสมพนันพี่น้องเอ้ย มันกระจายไปทั้งพิษทั้งซ่าท์เออไล่เลยได้ไม่เบื่อเลยอากาศน้ำมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนั่งนั่งเท้าถ้าเบิ่งปตายย้ำแรงพี่น้องแหงก็ได้แหงจงออเบิดยย้ำแรง เป็นน้ำย่างๆอยู่พี่น้องน้ำใสๆไยจยาโดดมาโดดเด้อแนวปันนี่โดดดอกเสื้อนี่ป่ากระมี่เ้อพี่น้องเอ้ยใส่เนี่นะนี่บ่โอ้ยมีนใกล้น้ำโพดโอ้ยไปแล้ว นี่กบบ็เบาสันทะเนเบ่งก่อนเจ๊ฮางกำลังขวดกำลังเขียดกำลังง่ายพี่น้องเอ้ยโอ้ยก็ไปเขียดเจ๊ก็รู้เขียดเขียดเจ๊มันเขียดแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยแม่นเลยเขียดนะพี่น้องเอ้ยน,นี่ไปทางเจ้าแล้วเจ๊เอากลับมาอ้แล้วเอานนีเอานนี้ ตัวเดียวนึงก็ได้แย่งกันไปแย่งกันมาพี่น้องเอ้ยตไปเราเขี่ยค่าข้ามเลยเจ้เอ้ยเบิ่งเจ้ห่าพี่น้องเอ้ยสะเขี่ยยังไงเราจ้ามีโกบจักไปโกบโกบโกบไม่มีเลยเบิ่งนฮัสซิคูทุ่ป่าอาหารมาซาโพดพี่น้องเอ้ยเข้ามาห้ก่อนเลย ฮะกบบ้าไหนโอ้ยอึ้งจี้ฮะเด็อึ้งด้วยน่องอึ้งครับโอ้ไปซับมาจุดหางอึไไปบ่เคยได้อึ้งจ้าเื่นอได้อึ้งซับรางมันบ่อหน่นะซับรางมันจุดหาบ่อนิ่มเด้ด้ย อึ so cool. Ō, or, I mean. ้งเลยนะอึ all all ้งเ้าอึงเ้าอึงเ้าอยากลงของเพิ่นวนามาทีนี่อึ้งนะแทนนี่มันยังบมมันยังบดับนะยังบดับถ่ายเอเจฮายเจกอลท้าเจฮาย ใชย,ย,ว,ยว้าวกระว้าวลเลยการหากบแข่งการไฟนอ,นนนอ,องไพ่ซีมันไพ่ซีบมานเนาะเจอบดเฉดดิ้่ห้านีมันก็หมูนะเพิ่นได้กบเออ,นนอ,ปอเป่นได้อึพี่นองเ้ยโอ้โหมีหูมีหูดูคุมหูแบบน้อง พันไดกบปตัวง่ายเลพี่จ้องง่าตัวได้พี่น้องเ้ยเอ๊เจเจบุสคนงามมาัแทมานอีกแล้วคนงาม่ตอนงิดได้อึ่งอะไรกับกบไปห้าแต่เสอบอเคยเห็นพดได้อึ up, decline, right? oh. mm ่งพี่น้องเอเพื่อนได้อึ่งไหอึ่งได้ทั้งกบเขียเพื่นก็ได้แล้วเชื่อ้อยังไม่ได้เจตุลข้าแต้าเชี่ยบเชื่อใจนะเจ้ามัได้กบได้อึ้งพี่น้องแต่งฮายังไม่นได้เตุ ใชยชีปก้อนทายชีปเพื่อพี่น้องบื่คซ<ะ>ินีจ้ะได้กบเขียดจคตัวอยู่น่เลยได้จ็ตแต่แจกบเขียดนะเคอไงเื้ออยู่แต่มีได้พี่น้องอยรทว้นี้นะหักมาลายเนาะอุยเทิงจะมีจ้ะ mũi ngang hèng kìa hai đứa cốp kìa kia là phía nói ơi tựa xôi anh em bắt đầu dạy tụi này Nay tôi lên này, này ha. Nhan, man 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 ถึงนม่ตาโอ้เเ็ะบเขียนพี่นอ้องเลยปรมาณจอยเดินลวพี่น้องเลยฮะก็ได้เขียนผลละสามสีต่ตูเจ้หฮานะมานกบเจ้เจนคนงานกับเจันวดสดแต่มานกบแล้วโอ้หนมานกบก่อน ยางกบละขีดอัดากอ้อุ้ยใจจังการบคือนเทือวว่ะนี่ไปเลนะครับจบดิณรอจะซื้อมาขนาดนี้นะนี่แต่ผ

chở ba ni lao, chở ba đến là bước chở ba như vậy, mình เบิกนางแหงเหตุเพืเ่อน้องเอ้ยโทรศัพท์มีปัญหาด้วยพี่น้องโทรศัพท์มีปัญหาแบบมันตกน้ามึงจะเลยมีปัญหามันบรดอเงียเสียงถ้าเปิดลำโพงไม่ได้ชันพี่น้องเอยต้องใส่ชุดถูฟังเนาะ